กดกดค้างกดค้าง
ยังไง
งา
ไปรบกวนเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมทำให้ดูเอง
แล้ว อ่ะแล้ว
อ๋ออ๋อจะเอากุญแจ
สักคนสักคนหนึ่งสักคน
อ่าแล้ว
ให้ได้
แล้วประเด็นคือเราจะเอากุญแจยังไงใช่ต่อให้เราดันไปทางนู้นได้แต่เราเอา
หนึ่งกระโดดไปแล้วคน
อ๋อแป๊บนึงนะ
กุญแจไม่ได้
คุณนามิ
ก็ต่อตัว
เพราะว่า
กระโดดหน่อย
ไง คุณฟุกไปเลย
โอเค
ไปขึ้นไป
อ่าโอเคคุณฟอร์ดคุณฟอร์ดถึงไหม
ต่อตัว
ไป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 
เก็บเก็บเก็บ
บูทสเปซสเปซ
บูทกระโดด
โอ้ได้ละ
เออ
กระโดดสวย
โอเคอ่าดัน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 ได้สุดดันได้สุดเลย
ดันดัน
ดันดันให้สุดดันให้สุดเลยดันให้สุดเลย
ไป ไปซ้ายไปซ้ายเจ้า
คุณอามิช่วยดันหน่อย
คุณฮานาฮานามิไป
ดันอยู่ ดันอยู่
เฮ้ยไข่ขี้เกียจ
คุณนามิหรอกเออยืนนิ่งเลย
โอเคได้แล้วได้แล้ว
<laughs> ดันอยู่
ได้อยู่ได้อยู่
อีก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 แค่นั้น
มา
โอเค
บน
จอดชิง
คุณบอลอ่ะ อ้าวกุญแจไปอยู่ที่คุณบอลเฉยอ่ะไปเลย
คุณฮานามิมั้ย
ไปเราต้องไปอยู่
เดินอยู่เดินอยู่เดินอยู่
คุณนามิมานี่
เดินอยู่ มันเดินช้า
คุณนามิน่าจะ
กายาเหล็กอีกแล้วกายาเหล็กอีก
เดินอยู่เดินอยู่
อ่ะอ่ะอ่ะ
แล้ว กายาเหล็กอีกแล้ว
เดินอยู่ เดินอยู่แต่ผมเห็น
กายาเหล็กแล้ว
คุณ ผมเห็นคุณเอาเอาหน้าแนบกล่องอยู่นั่น
เปิดกายาเหล็ก
เห็นอย่างนี้มันเดินเดินไปข้างบนนะ
เอส ซีที ป่ะ
อืม
อ้าวเรียบร้อยต้องไม่มองนะ
เดินอยู่เนี่ย
เดิน
เอาหน้าแนบกล่อง
เดิน โอ้โห
คุณเอาหน้าแนบกล่องนี่ไม่ไหวติงเลยอ่ะ
ดูดิ
เดินไปไหนอ่ะ
ดูในร้านเราดิ น่าเกลียดมาก
กายาเอ้ยมา
อ่ะโอเคเดินแล้วเดินแล้ว
เออ เออ มันมาแล้ว มันมาแล้ว เออ เอออะ
เอาว่า
อย่าไปฝังทางเขาอ่านั่นไงเดินเลยจริงด้วย
คิดว่า
เดินเป็นหุ่นยนต์เลย หุ่นยนต์
อ่ะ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 
ทำไมไม่ เราจะรอด
เอ็ก
เราจะรอดกันไหมครับทุกคน
เออ ให้ให้ให้เวลาเขานิดนึงให้เวลาเขานิดนึง
อ่ะอ่ะอ่ะ
เออ
ทำไม
เธอมีเอฟ
ทำไมเกมมันถึงได้มีปัญหาเช่นนี้โอ้โอ้ แล้ว แล้วกลับไปซุกกล่อง
<laughs> ให้เวลาเขา
<laughs>
อีกแล้ว
นิดนึง
Pico park อันนี้คือไม่ได้จับคีย์บอร์ดเลยนะ
ให้เวลาเขานิดนึง
ในราคาที่นี้
น่ากลัวมาก
อืม How to จบเกม
อ่ะ
เนี่ย
Pico Park
มันเดินไปเอง
เอา
ไปซุกกล่อง
เออ
กำลัง
อีกแล้ว
เออ เออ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 
กำลังเป็นหุ่นยนต์แล้ว
แล้วเขากลับไปซุกกล่องอีกแล้วอ่ะทุกคน
โดนแฮ็กแล้ว
วันนี้เราจะรอดกันไหม
กำลังเดินอยู่ กำลังเดินอยู่
ชีวิตเรา
เดินเดิน
ชีวิตมัน
เดินไป
มีคน
น่าเศร้า
ให้กับ
เกินว่ะ
ไปยืนให้ยืนให้กำลังใจ
กายาเหล็ก
ไอ้ไอ้
คุณโบนอย่าไปเหยียบหัวเขาสิ
เศร้าว่ะ
กายาเหล็ก
อืม
เนี่ยคือเดินไปแล้วมันก็จะอยู่ค้างเว้ย
ก็ตัวไม่กระตุกจัดเลยตอนนี้
คุณนามิไม่นะคุณนามิ
คุณโบนก็
ไม่นะตอนนี้
เอิบ
แนบหน้า
เอิบ เอิบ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 
เฮ้ยมาแล้วเนี่ยนะ
คุณโบนก็กระตุกเหรอ
เอิบเอิบ
คุณนะ
ไม่ไม่
เอิบ
คุณนะ
กระตุกไม่กระตุกแต่แค่แต่แค่ตอนกระโดดมันมีปัญหาเฉย
เอ้า
แป๊บนึงคือตอนนี้ผม
เอิบเอิบ
อ่ะคุณนามิ
ผมอยากรู้ว่าคุณนามิ
เดินกลับมาที่ประตูเร็ว
ด้านซ้าย
เดินอยู่
ด้านซ้ายไปที่ประตู
ก็ประตูนี่น่ะเออ
กำลังดีเลยแน่ๆกำลังดีเลยแน่
เดินอยู่แต่ ทำไมคุณนามิ
ไม่คุณคุณแพทคุณแพทยืนตรงนั้นแหละยืนตรงนั้นแหละ
ดีเลยดีเลย
ผมก็ยืนอยู่ตรงนี้เนี่ยแหละผมไม่ได้ไปไหนเลยเนี่ย
ขวางไว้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 
ไม่ไม่
เออ
คุณโบนหมายความว่าจะให้คุณแพทยืนฝั่งขวา
ทุกคนอื่นอย่าง
กันกันไม่ให้ไม่ให้เดิน
ทำไมมันกลายเป็นเดินอีกฝั่งวะ
การไม่ให้ไหลอ่ะ
ไม่เดินไม่ให้เดิน
ผมก็ยืนอยู่ตรงนี้นี่ไง
แล้วก็กดสเปซเอ้ยกด W ใช่ไหม
คุณคุณเวลาคุณนามิเดินกลับมันจะได้ติดผม
กด W เออ ใช่ไหม
ใช่ W
ใช่
ไม่เข้าไปกด W แล้วนะไม่เข้า
เพิ่มสำคัญ
ตอนนี้ระยะเวลาผ่านไปแล้วประมาณเกือบเกือบสี่นาที
เนาะทำไง
มันไม่เข้ารูมัน
สี่นา
อ๋อ
สี่นาทีผ่านไป
นี่ไงได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
อ๋อเนี่ยเข้าไปแล้วเนี่ยเข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
กว่าจะกว่าจะเข้าได้โอ้
เอ๊ะ
delay นิดนึง
ชีวิต
delay นิดนึง
ไม่กอด
ดี
ดีเลยแบบ
อะไรนี้
โอ้โห
เลเวลเลเวลสาม
delay delay
เป็นเกมที่โหดมากคืออะไรมันจะโหดได้ขนาดนี้
เลเวลสี่
น่ากลัวว่ะ
ไอไอไออีเนี่ย
สวัสดีคุณซายะ
อีเนี่ย อีเนี่ยคืออะไร
not for online
น่ากลัวมากเกมอะไรวะ เนี่ย
Not for ไม่ไม่ใช่สำหรับออนไลน์เหรอ
Demon Hello ค่ะ
ลองลองกดไปดิ
not for online งั้นก็ไปเวลห้าแล้ว
ลองชิมก็ดิ
Hello
โอเคมอน
ข้ามได้ปะ ข้ามไม่ได้อะ
ทำได้ทำได้เรา
มันแบบอ่ะ
อ่า
เราจะไปด่านท้ายยังได้เลย
อ่ะอ่ะ
อ่า
เอ้ยเดี๋ยวเอากุญแจก่อนเอากุญแจก่อน
เอากุญแจก่อนเอากุญแจก่อน
เนี่ยพอแบบเมื่อกี้ก็ไม่ได้กดเมาส์อะ
อันนี้ต้องบนใช้สี่แล้ว
เอ๊ะเดี๋ยว
มันก็
สอง
ไม่ได้กด
Number one
โอ้ยแหลก
เดี๋ยวนะ
อยู่ดีอยู่ดีตัวก็กระตุก
แล้ว
ดูดิเห็นแบบตัว
โอ้ยโอ้
โอ้ยเดี๋ยว
มันจะแบบเด้งกลับไปตลอดมา
ยกำแพง
มันมันบีบเข้ามา
ฟุกด้วย ว้าว
มันบีบเข้ามาเนาะ
เออ
อ๋อโอเค
สงสารเน็ตตัวเองว่ะ
อ๋อรู้แล้วรู้แล้ว
เอา
เดี๋ยวเราเอ้ยขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมา
ตกแรง
ขึ้นมาเร็วเราต้องได้สี่คนมาถึงจะลง
ถอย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 
เอ๊ะไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วเออเอาใหม่ใหม่
ทับก่อนทับก่อน
เอ้าตกลงไปเมื่อกี้อุตส่าห์ขึ้นมาแล้ว
โอเคโอเค
คุณเหยียบหัวผมอ่ะก็คุณเหยียบหัวผมอ่ะ
ผมไม่ทัน ผมไม่ทัน
โอ้ย แป๊บนึง ฮะคุณนามิขึ้นมาแล้วเหรอ
โอ้ย
ทับก่อนทับก่อน
รับก่อน
โอ้ยไม่ทัน <laughs> โอ้ยไม่ทัน
ทับก่อน
ไม่ทัน
แป๊บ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 
ตึ๊ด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 ทำมาทำไมอยู่อยู่ตรงนี้ก็ต่อละ
โอ้ยโอ้ยเดินไป
มา
มา
สิเดินไปสิ
ยังขึ้นไม่ได้เลย
โอเค
เดี๋ยวรอให้มันผ่านไปก่อนนะ
ไม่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 อ๋อเดี๋ยวนะ
โอเคคุณโบคุณเอาเลยจำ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 อย่าตกนะอย่าตก
กระโดดกระโดดกระโดด
โอเคขึ้นเลยขึ้นเลย
สงสารในตัวเองว่ะมันแบบ
ไปไปไป
แล้วคุณนามิอ่ะ
สายาเวอร์ชันปีศาจนางฟ้า Demon Angel แกล้งสำเร็จเอ้า
คุณน้ำกายาเหล็กเยอะ แล้วนะ
คือ
โอ้กุญแจ
ประเด็นคือ
กุญแจ
นี่อยู่ที่เดิมเลยอ่ะนี่คือแบบกด
กุญแจ
เดี๋ยวทุกคนอ่ะทุกคนไปรับคุณนามิก่อนก็ได้
กระโดดแล้วอ่ะ
ได้ได้ได้
ไม่ไหวว่ะวันนี้ฝนตก
และก็แต่ประเด็นคือคุณนามิจะขยับกี่โมง
ตลกมาก
อ่ะ
ถ้าดูในไลฟ์เรามันแบบมัน
ขยับไม่ได้
ไอ
ขยับแล้วแล้วมัน
ไอเม็ด
คุณนามิ
ก็ยังแบบ
นี้มันมันขยับไปด้วยเหรอ
ไม่ขยับเลยอ่ะ
ถ้าดูในไลฟ์เราตอนนี้คือขยับแต่ว่ามันแบบกลับไปที่เดิมอ่ะ
กายาเหล็ก
ฮีฮีอ่ะแบบ แบบแบบฮีฮีเป็นไมเคิลอยู่อ่ะ
มันเป็นการโคตร
แจ็คสัน moonwalk อ่ะน่าเกลียดมากอ่ะ
เออ
โอ๊ยฮะ
เราจะรอดกันไหมวันนี้
ใน อ๋อเออใช่ใช่ใช่ ในในไลฟ์
น่าจะไม่ work แล้วมั้ง
ในไลฟ์คุณนามิ
สงสัยวันนี้น่าจะไม่ work แล้วนะวันนี้
อาจจะไม่ work
ในในไลฟ์คุณนามิขยับจริงเว้ยผมดูอยู่
ขยับแต่ว่ามัน
เออใช่ตัว
เขาขยับ
เป็นแบบ moonwalk
คุณนามิ
แต่เขา
ฮีฮี
ขยับอยู่
เขาเขาโดน reverse อะ
เดนเวิร์ก
มีแมวติด
แบบฮีฮี
มีแมวติดมุมใช่แมวติดมุมเนี่ย
เลยอะ
<laughs> ติดมุมไม่ไปไหนเลย
แมวติด bug
ม
แมวติด bug
คุณนามิคุณนามิ
เอาไงดี
ตอนนี้ลองลองปิดโมเดลก่อนไหม
จ๊ะ ได้ได้ได้
ลดพละกำลังที่คอมพิวเตอร์ใช้
อืม
เอา
ลอง
ลองปิด
ลอง
โปรแกรมพีก่อน
เพิ่ม performance เพิ่ม performance ของเกม
ลงมาหน่อย
เออเพิ่มเพิ่มเพิ่มฟอร์เพราะว่า
<chuckles>
เออ
ตัวตัวละครมันขยับได้ เนี่ย ตอนเนี้ยเมื่อกี้ <laughs> คุณโบยังลงไปเหยียบ
แต่ตอนนี้ขยับไม่ได้แล้ว
ตัวคุณนามิยังดิ้นอยู่ข้างล่างอยู่เลย
ไม่ได้แล้ว
<laughs>
ปิดปุ่ม
<laughs> จอพวกเรามันไม่ขยับอ่ะ
อุ้ยอาถรรพ์ว่ะ
มันมันก็ว่ายังไงอ่ะ
ไม่ขยับ
อาถรรพ์น่ะกลัว
คุณนามิ
ไม่เห็น
แล้วเนี่ย
ได้
ขยับเลย
คุณนามิได้นิ่งไปแล้วไม่นะชีวิตเรา
อันนี้คือไม่ขยับเรากด
ชีวิตนี้เราจะรอดกันไหม
<coughs> อันนี้คือเรากด
เหมือนคุณนามิ
กลายเป็นหินไปแล้ว
คีย์บอร์ดแล้วอะมันมัน
แกเล่นอยู่คนเดียว <laughs>
กลับมาที่เดิมอะไรเนี่ย
เขาเล่นอยู่คนเดียว
ตอนนี้เป็นห้าเมตรแล้วไม่ช่วยนะ
My God
เอ้าก็
ไม่
ตอนนี้เหมือน
เอาใหม่ไหม
เอาใหม่เหอะเอาใหม่เอาใหม่ก่อน
ว่าเราล่างไหม
เดี๋ยวลองใหม่อีกที
ล่างมันก็ถูกนี่
อ่าลองออกเกมแล้วลองใหม่อีกทีสิ
ได้ได้ได้ ได้ได้ได้
เอ้าทำไมมันลงล่าง
เพราะว่า
ได้
อ่ะ
มัน
ได้ได้
ลองลองลองรีห้องก่อนรีลองรีห้องก่อน
ได้ได้ได้
อ่ะรีห้องรีห้อง
เนี่ย
อ่าดีห้องไป
โอ้ยคุณคุณนามิตั้งตั้ง
เอา
ตั้งเวลาไอ้นี่
ออก ออกเลยออกเลย
เร็วเหรอ
เอาไง
อ่าคุณนามิขยับได้ไหมน่าจะไม่ได้
อ่าอาจจะไม่ได้ปะ
ไม่ใครลองหน่อยเหรอ